สำนักงานประกันสังคมปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้ลูกจ้างได้รับค่ารักษาพยาบาลกรณีประสบอันตรายจากการทำงานให้นายจ้างจากเดิมวงเงินขั้นต้น ห้าหมื่น บาทปรับเป็น หกหมื่นห้าพัน บาท
นางกรณัฐสิริคำรณผู้อำนวยการกลุ่มงานอุทธรณ์และงานเลขานุการคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนสำนักงานประกันสังคมกล่าวว่าจากมติคณะรัฐมนตรีวานนี้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงค่ารักษาพยาบาลที่ให้นายจ้างจ่ายฉบับที่พศตามที่กระทรวงแรงงานเสนอนั้นเป็นการแก้ไขกฎกระทรวงในส่วนของกองทุนเงินทดแทนโดยมีสาระสำคัญเพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับลูกจ้างที่ประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานให้นายจ้างให้ได้รับค่ารักษาพยาบาลในวงเงินขั้นต้นจากเดิม ห้าหมื่น บาทเพิ่มเป็น หกหมื่นห้าพัน บาทรวมถึงลดความเข้มข้นของการพิจารณาตามกฎกระทรวงเดิมกรณีลูกจ้างบาดเจ็บรุนแรงที่ศีรษะและต้องได้รับการผ่าตัดเปิดกะโหลกศีรษะจะได้รับค่ารักษา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแต่กฎกระทรวงฉบับใหม่นี้ลูกจ้างไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเปิดกะโหลกศีรษะแต่หากบาดเจ็บรุนแรงที่ศีรษะก็สามารถได้รับค่ารักษาพยาบาลเพิ่มเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทซึ่งหากลูกจ้างประสบอันตรายจากการทำงานสามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลใดก็ได้หากเป็นโรงพยาบาลในความตกลงกับประกันสังคมลูกจ้างหรือนายจ้างไม่ต้องสำรองจ่ายแต่หากเข้ารักษาในโรงพยาบาลนอกเหนือความตกลงสามารถนำใบเสร็จค่ารักษาเบิกคืนจากประกันสังคมได้วงเงินขั้นต้น หกหมื่นห้าพัน บาท
กฎกระทรวงตัวนี้มันเป็นการเพิ่มสิทธิ์ให้กับลูกจ้างนะคะ อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ลูกจ้างที่เขาประสบอันตรายจากการทำงานเนี่ยให้เขาได้รับทราบว่ากองทุนทดแทนเนี่ยมีการดูแลลูกจ้าง กรณีที่ประสบอันตรายจากการทำงานให้เขาสบายใจค่ะ ว่าในการเข้ารับการรักษาเบื้องต้นเนี่ยเขาสามารถเข้ารักษาที่ไหนก็ได้ ถ้าเป็นโรงพยาบาลของกองทุนทดแทนเนี่ยเขาก็ไม่ต้องสำรองจ่าย แต่หากลูกจ้างไปเข้าโรงพยาบาลที่ไม่ได้เป็นทำความตกลงกับกองทุนแทน ก็สามารถเข้าได้ประสบอันตรายฉุกเฉินนะคะ แล้วก็เอาใบเสร็จมาเบิกจากกองทุนแทนได้
นางกรณัฐผู้แทนประกันสังคมเน้นย้ำว่าร่างกฎหมายฉบับนี้นายจ้างไม่ต้องจ่ายแต่เป็นการบริหารจัดการจากเงินในกองทุนเงินทดแทนที่นายจ้างจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเป็นประจำทุกปีเพื่อดูแลลูกจ้างที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยจากการทำงานให้นายจ้างโดยกองทุนเงินทดแทนมีหน้าที่จ่ายเงินทดแทนให้ลูกจ้างแทนนายจ้างส่วนขั้นตอนหลังจากนี้สำนักงานประกันสังคมจะนำเสนอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงนามก่อนประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้มีผลบังคับใช้ต่อไป นิตยา คุณสิม รายงาน